รายชื่อนักตบทีมชาติไทย สองพันยี่สิบสอง หญิง เข้าแคมป์เก็บตัว สามสิบสอง คน สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ สมาคมลูกยางได้ประกาศรายชื่อ สามสิบสอง นักตบสาวไทย ที่จะเข้าร่วมแข่งขันในรายการนานาชาติในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งมีรายชื่อ เจ็ด นักตบที่ไปลีกต่างประเทศด้วยนะครับ รวมไปถึงดาวเด่นใน ไทยแลนด์ลีก ที่สมาคมได้ประกาศรายชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประกาศรายชื่อทั้ง สามสิบสอง คนเลยนะครับ หนึ่ง อัชราพรคงยศ สอง ชัชชุอรโมกศรี สาม พิมพิชยากกลำ สี่ ทัดดาวนึกแจ้ง ห้า หัตถยาบำรุงสุข หก จรัสพรบรรดาศักดิ์ เจ็ด พรพันธ์เกิดปาดนะครับ เจ็ด คนนี้นะครับก็คือตอนนี้ติดภารกิจลีกต่างประเทศอยู่นะครับ อันดับที่แปด ธนชาสุขสด เก้า ศศิภาพร จันทวิสูตร สิบ แก้วกัลยากมุลทลา สิบเอ็ด ณัฐนิชาใจแสน สิบสอง กาญจนากุไทยสงฆ์ สิบสาม กนิกาธิปโชติ สิบสี่ วิภาวีศรีทอง สิบห้า สุทัศตาเชื้อวู่หลิม สิบหก วัชริยานวลแจ่ม สิบเจ็ด ปิยนุชแป้นน้อย สิบแปด สุภัตราไพโรจน์ สิบเก้า วรัญญาศรีละออง ยี่สิบ ณัฐิมากุบแก้ว ยี่สิบเอ็ด คัทลีปิ่นสุวรรณ ยี่สิบสอง พัทยาจวงจันทร์ ยี่สิบสาม หทัยรัตน์จารัตน์ ยี่สิบสี่ พัชชาทิพย์แสนตระกูล ยี่สิบห้า ทิชากรบุญเลิศ ยี่สิบหก ทิชยาบุญเลิศ ยี่สิบเจ็ด ดลพรสินโพ ยี่สิบแปด อัมพาสนสุรัตน์ ยี่สิบเก้า วิมลรัตนพันธ์ สามสิบ สิริมามนกิจ สามสิบเอ็ด ณัฐพรสนิทกลาง และ สามสิบสอง นะครับ สุธินาภาสังนะครับ สำหรับนักกีฬาจาก Diamond Food Five Cape Sport Club จะเข้าร่วมการแข่งขันสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่เมืองเซเม ประเทศคาซัคสถาน หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันจะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับรายชื่อที่อัปเดตล่าสุดทั้ง สามสิบสอง คนที่ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศให้ทุกคนได้ติดตามชมกันนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ